สวัสดีค่ะ ขอแนะนำรถกระบะมือสองให้จับจองกันนะคะ รถสวยใช้ดีค่ะ ซื้อไปใช้ไม่ผิดหวังนะคะ เล่มชุดโอนมีครบค่ะ รถกระบะบ้านๆสภาพสวยเดิมบางนะคะ isuzu d-max ปี 04 เครื่องยนต์ไดเร็ค 2,500 ซีซี ดีเซลเทอร์โบค่ะ เป็นรถกระบะตัวท็อปพิเศษ SLX เบรก ABS ไฟหน้าซีนอน กระจกไฟฟ้า พวงมาลัยพาวเวอร์ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าได้ วิ่งทางไกลได้สบายนะคะ ราคา 139,000 บาท เครื่องเกียร์ช่วงล่างใช้งานได้ปกติ สีสันรอบคันไม่น่าเกลียด แอร์เย็น คัสซีสวย รถขับดี พร้อมใช้มากๆค่ะ 139,000 บาทนะคะ เล่มชุดโอนมีครบ รถอยู่ในตัวเมืองจังหวัดนครปฐมค่ะ แม็กดี ยางก็ดอกหนานะคะ พร้อมใช้ได้ยาวๆ สนใจจับจองติดต่อโทรคุยสอบถาม และนัดหมายดูรถตัวจริง ติดต่อผู้ขายกันได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยค่ะสำหรับในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ